ยายเอ้ย ไปเที่ยวมาเหรอลูก อืม ตาไปเที่ยวมาเหรอ อืม เที่ยวมาเหรอคะ หน้าบ้านป้านงนะคะเนี่ย มีแมวมีหมาเต็มไปหมดแล้วค่ะ หาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่ทุกวันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะคั้นผักกาดดอง เพิ่งจะว่างงานเมื่อคืนเย็บผ้าทั้งคืนเลย แม่เหนื่อยก็ไม่มีใครช่วยมีแต่คนช่วยกิน มีหมาช่วยกินมีแมวช่วยกิน ใช่ แมวก็พูดมาก กินทั้งวันทั้งคืน ปลาทูเก่าก็ไม่กิน พูดว่าให้เนี่ยยอมรับใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ร้อนข้างนอกร้อนเร็วมา เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน เนี่ยนอนกันเกลื่อนเลยน่ะ ทั้งหมา ผอม หมาอ้วน โอ้ย มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยจากวัดหรือจากไหนก็ไม่รู้ เดินกันมาแวะบ้านนี่แหละบ้านยายนงนี่แหละแล้วมาแล้วก็ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ นอนห้องแอร์ กินตับกินหมูวันละ100 3 ตัว อีกตัวเพิ่งมาใหม่ โอ้ยเจ้าข้าเอ้ยเทวดาเอ้ยให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะ จ้า ใช่ ลองกินตลอดเนี่ย แมวอ้วนเนี่ยแมวอ้วนจุ๊บปุ๊กเนี่ย ลองกินตลอด เนี่ย กินอย่างเดียว งานการก็ไม่ทำเนี่ยสองตัวเนี่ย โอ้ย กินอย่างเดียววันๆเหนื่อยใจ ไม่รู้ทำไง จะปล่อยวัดก็กลัวบาป ไล่ก็ไม่ไป